V-TECH Fitness เครื่องออกกำลังกายตามสไตล์ของคุณ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผม Exchange ภูนัทหมื่นนาคครับสำหรับใครตอนนี้ที่บอกว่าอยากจะวิ่งออกกำลังกาย แต่ไม่มีสถานที่วิ่ง อยากจะวิ่งออกกำลังกายภายในบ้าน แต่มีพื้นที่จำกัด ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปครับ เพราะวันนี้ผมมากับลู่วิ่งไฟฟ้าที่น่าสนใจมากๆ ของ V-TECH Fitness รุ่น Eagle One ครับ ลู่วิ่งไฟฟ้า Eagle One มีขนาดกระทัดรัดจัดเก็บง่าย มาพร้อมกับจอแสดงผล แอล ซี ดี ขนาดกว้างถึง เจ็ด นิ้ว ยังบอกข้อมูลไม่ว่าจะเป็นชีพจรการเต้นของหัวใจ ความเร็ว ระยะทาง แคลอรี่ เวลาที่ใช้วิ่ง ยังสามารถปรับระดับความเร็วได้ถึง สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง และตั้งค่าความชันได้ถึง สิบห้า ระดับครับ เราสามารถเพิ่มหรือลดความเร็วและความชันของลู่วิ่งได้ โดยการกดปุ่มบริเวณที่พักแขนด้านข้างครับ สามารถเชื่อมต่อ เอ็ม พี สาม และมีช่องเสียบ ยู เอส บี อีกด้วย และด้านล่างของลู่วิ่งนะครับ ยังมียางกันกระแทกถึง หก จุดด้วยกัน ลดอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นกับข้อเท้าและหัวเข่าครับ ทำให้คุณสามารถวิ่งได้นานมากยิ่งขึ้นครับ สำหรับสายพานนะครับ เป็นสายพานลายไดมอนด์เคลือบใยแก้วครับ ทำให้วิ่ง smooth แข็งแรงเหนียวทนทานใช้งานได้อย่างยาวนาน และยังมีหน้ากว้างถึง สี่สิบแปด เซนติเมตร ให้ความยาวถึง หนึ่งจุดสามห้า เมตรครับ ตัวมอเตอร์มีกำลังถึง สามจุดห้า เอช พี ทำให้เราสามารถที่จะปรับเพิ่มลดระดับความเร็วได้อย่าง smooth ไม่มีสะดุดขณะวิ่ง เดี๋ยวผมจะแนะนำพร้อมสาธิตวิธีการวิ่งไปพร้อมๆกันครับ เพื่อความปลอดภัยครับ นี่ครับผมระบบ safety ครับ เป็นระบบแถบแม่เหล็กนะครับนำตัวหนีบหนีบกับเสื้อผ้าออกกำลังกายของคุณครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือกางเกงแบบนี้ก็ได้ครับ เพื่อความปลอดภัย เวลาเกิดอุบัติเหตุแถบแม่เหล็กหลุดเมื่อไหร่เครื่องจะหยุดทำงานทันทีครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ โปรแกรมอัตโนมัติครับ กับอีกหนึ่งโปรแกรม manual ผมสตาร์ทแบบ manual ก่อนละกันครับ หน้าจอนี้ แอล ซี ดี เจ็ด นิ้ว บอกฟังก์ชันรายละเอียดครบทุกการใช้งานของการออกกำลังกายจริงๆกันนะครับผม ปุ่ม Start สีเขียวเพียงแค่คุณกดปั๊บก็จะเป็นการเริ่มวิ่งครับ อันนี้แบบ manual นะครับ ไปแบบสบายนะครับ สักพักหนึ่งปรับระดับความเร็วได้ครับผม ปกติแล้วลู่วิ่งทั่วไปนะฮะ การจะปรับระดับความเร็ว ส่วนใหญ่ต้องมากดที่หน้าจอมอนิเตอร์แบบนี้ ซึ่งแน่นอนครับ มันค่อนข้างจะไม่ถนัด เขาแก้ปัญหาตรงนี้ครับสำหรับ Eagle One ครับเขามีปุ่มปรับระดับความเร็วอยู่ด้านข้างครับ ผมสามารถที่จะปรับได้อย่างง่ายดายครับ เพียงแค่กดบวกและลบครับ ตอนนี้ผมกำลังเพิ่ม speed นะครับ ตัว speed ของเขานั้นนะฮะ สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวสำหรับมอเตอร์ขนาดนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะเพิ่มความท้าทายในการออกกำลังกายมากยิ่งขึ้น เพิ่มการ cardio เผาผลาญแคลอรี่โดยการปรับระดับความชัน ซึ่งปุ่มระดับความชันก็มีอยู่ สอง จุดด้วยกันครับ ไม่ว่าจะปรับจากหน้าจอ หรือปรับจากด้านข้างแถบซ้ายมือแบบนี้ได้ครับ สะดวกสบายเหลือเกินครับขณะวิ่งนี่ผมรู้สึกเลยนะครับว่าแตกต่างกับลู่วิ่งทั่วไปที่ใช้ภายในบ้านนะฮะเพราะว่าความกว้างของขนาดสายพานของเขานั้นกว้างมากครับทำให้รู้สึกว่าวิ่งสบายแล้วก็ไม่อึดอัดครับ แรงต้านหรือแรงกระทบที่มีต่อข้อเท้าจนถึงหัวเข่าเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับรู้สึกการวิ่งเนี่ยมันจะ smooth มากเขาจะมีตัวลูกยางนะครับลดแรงกระแทกถึงหกจุด เรียบร้อยครับนี่คือลู่วิ่ง Eagle One ฟังก์ชันเหนือกับลู่วิ่งทั่วไปจริงๆครับผมโอ้โหสุดยอดมากครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับลู่วิ่งไฟฟ้า Eagle One ที่ให้มากกว่าการออกกำลังกายกับดีไซน์ที่สวยล้ำสมัยวางมุมไหนของบ้านก็ดูดีสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับกับ V-TECH Fitness เครื่องออกกำลังกายตามสไตล์ของคุณครับ V-TECH Fitness เครื่องออกกำลังกายตามสไตล์ของคุณ